มีคำถามน่าสนใจแล้วก็น่ารักน่ารักมากๆเลย หลายคำถามเลยนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น พี่หนิงตื่นกล้องไหมคะ ตอนทำงานใหม่ๆ พี่หนิงตื่นเต้นไหมคะ แล้วก็มีวิธีการ ทำให้หายตื่นเต้นยังไง ก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยเวลาออกกล้องใหม่ๆ ย่อมต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา ขึ้นอยู่กับการที่เราผ่านประสบการณ์หรือผ่านกิจกรรม ในการที่จะต้องปรากฏตัวต่อสาธารณะ ในการที่จะต้องพูด ในการที่จะต้องทำกิจกรรม ในการที่จะต้อง แสดงออกต่อหน้าสาธารณชนมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเราผ่านกิจกรรมมามากพอ มันจะเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นทักษะต้นทุนที่เราสามารถนำมาใช้ในการทำงานจริงๆ เมื่อต้องเปลี่ยนมาเป็นวิชาชีพแล้วเนี่ย ยิ่งผ่านต้นทุนเหล่านั้นมามากขนาดไหน มันก็จะช่วยลดความตื่นเต้นได้มากขนาดนั้น ความตื่นเต้นเนี่ย รวมไปถึงความประหม่านะคะ และที่ร้ายแรงไปกว่านั้นคือความกลัว ทั้งหมดเนี้ยเกิดจากความ ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ ความกลัวเกิดจากความไม่รู้ ดังนั้นจงทำให้ตัวเองรู้เสียก่อนที่จะ เกิดความกลัวนั้น หรือว่ารู้เพื่อที่จะลดความกลัวนั้นลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นฟังดูแล้ว นึกออกไหมคะว่ามันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือเรื่องของเนื้อหา ว่าเราเข้าใจสิ่งที่พูดไหม อีกครึ่งหนึ่งคือเรื่องของ พลังใจของตัวเองละ เชื่อมั่นในตัวเองมากขนาดไหน เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองพูดมากขนาดไหน อีกข้อหนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยู่หน้ากล้องแล้วอะค่ะ พี่เป็นผู้ประกาศข่าว พี่เป็นพิธีกรอะ แล้วพี่ปวดเข้าห้องน้ำพี่จะทำยังไง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมากๆนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสอนเป็นเรื่องเป็นราวหรอก มันมีแต่การระมัดระวังตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ คือเรื่องการปวดท้องอะ อยากเข้าห้องน้ำอะ ปวดหนักปวดเบา ถ้ามันฉุกเฉินมันก็ต้องไปใช่ไหม แต่เมื่อเรากลัว เราระวังว่ามันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ได้ เราก็ต้องย้อนกลับไปตัดไฟตั้งแต่ต้นลมยังไงคะ มันมีทั้งเรื่องของการระวังการปวดเข้าห้องน้ำใช่ไหม กับระวังเรื่องของลมตีขึ้นมา ถ้าเกิดว่ารีบทานอาหาร หนักๆอิ่มๆจุกๆ แล้ววิ่งเข้าห้องส่งไปเลย หรือว่าวิ่งขึ้นเวทีไปเลย เข้ากล้องเลยเนี่ย ประเดี๋ยวมันจะมีลมตีขึ้นมานะคะ ในช่วงของการย่อยอาหารเนี่ย กับถ้าเกิดว่าก่อนออกอากาศ ก่อนขึ้นเวที ก่อนเป็นพิธีกร ก่อนทำหน้าที่ในการพูด แล้วทานของที่มันแซ่บๆ อาหารที่มันอาจจะแสลงได้ง่าย หรืออาหารที่ไม่ปรุงสุก นี่คือสิ่งที่คนในอาชีพพวกเราเนี่ยต้องระวังเอาเอง มันไม่มีใครบอกได้ แล้วถ้าเกิดว่า ออกอากาศสดอะค่ะ จะทำยังไงอะ ทั้งสถานีต้องรอคนคนเดียวเสียหายนะคะ นาทีหนึ่งหลายแสนบาทเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่มันไม่ควรเกิดขึ้น แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า ระวังก็แล้วอะ แต่มันยังฉุกเฉินอีกอะ ก็ต้องอดทน แล้วก็กลั้นจนกระทั่งถึงเวลาที่มันออกไปจาก สถานการณ์ตรงนั้นได้ ออกไปจากหน้างานตรงนั้นได้ก็ค่อยวิ่งไป อยู่หน้าจอก็ต้องพยายามอดทนจนกระทั่งหมดเบรก คุณณัฐพล พัชรโอฬาร ครูหนิงคนที่ทำงานด้านบริการ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่เขามีการอบรมเรื่องการพูดด้วยหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายของงานวิชาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ยมีอยู่แล้ว เจาะเป็นประเภทได้เลยตั้งแต่ ผู้สื่อข่าว นะคะ การใช้ภาษาการหาข่าวการเขียนบทข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็มีภาษาเกี่ยวกับผู้สื่อข่าวว่า ต้องทำอย่างไร เวลาเขียนก็อีกแบบหนึ่ง เวลาพูดรายงานสดเขาทำอย่างไร อันนี้ก็ วิชาชีพนี้มีอยู่แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการเสวนาทางวิชาการเนี่ยก็จะมีการ เสวนาภาครัฐ คือเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่ของหน่วยงานรัฐอะค่ะ เพื่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาครัฐ หรือบรรลุวัตถุประสงค์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะสื่อสารไปสู่ประชาชน เขาก็มีแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวิชาชีพมีหมด งานบริการก็มี บริกรที่จะต้องให้บริการในร้านอาหารในภัตตาคารมี คนที่เป็นพนักงานขายมีนะคะ มีการพูดในเรื่องของการขาย อาจารย์กอล์ฟ ขอบคุณความใจดีของครูหนิงที่มีให้กับหน่วยงานการศึกษาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อาจจะเป็นด้วยความที่เราก็เป็นข้าราชการมาก่อนเนาะ แล้วก็เป็นครู อ้าว พูดคำว่าเนาะ มีตัวอย่าง เชื่อไหมว่าตอนนี้คนติดพูดว่าเนาะเยอะมาก แล้วมันควรจะตัดออกไปในการพูดแบบเป็นทางการนะคะ พอพูดแล้วหางเสียงลงคำว่าเนาะ มันใช้ไม่ได้ในการสื่อสารอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้เยอะมาก แล้วก็ มันจะไม่เหมาะอย่างยิ่งเลย ถ้าคนที่พูด อาวุโสน้อยกว่าคนฟัง ไม่ได้เลย คำพูดพวกนี้นะคะ 1 ไม่เป็นทางการ 2 มันดูไม่ให้เกียรติผู้ฟัง พูดพูดพูดแล้วก็เนาะเนี่ย ทุกๆประโยคลงเนาะเนี่ย ถ้าเป็น นะคะ นะครับ ซะยังจะดีกว่า น้องฮงพิรพัฒน์บอกว่าตอนนี้เป็นอาจารย์พิเศษ อยากให้พี่หนิงแนะนำวิธีการปรับน้ำเสียงให้น่าฟังเพิ่มขึ้นครับ เรื่องของน้ำเสียงจริงๆเป็นเรื่องที่ธรรมชาติให้มา แต่จริงๆเสียงที่ธรรมชาติให้มา นั่นคือสิ่งที่ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะนำไปใช้ ให้ดีขึ้นได้ ด้วยการ ฝึกบางอย่าง หรือการแก้ไขบางอย่างคนที่เสียงแหลมสูงสามารถที่จะแก้ได้ด้วยการฝึกออกเสียงแบบเปิดแบบเปิดหมายความว่าฝึกเปล่งเสียงจากช่องท้องแล้วก็สามารถที่จะกดเสียงลงมาได้ถ้าเกิดว่าเสียงสูงแล้วไม่ฝึกออกเสียงไม่มีพลังเสียงมันยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะเสียงแหลมเสียงสูงเสียงลอยเสียงไม่เปิดมันก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะฝึกกดลงมาได้ พอมันไม่เปิดมันก็กดไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันอั้นอยู่แค่นี้เสียงสูงแล้วก็ ลอยแล้วก็อั้นอยู่แค่นี้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการอ้าปาก การอ้าปากช่วยให้มีประโยชน์หลายอย่างในการฝึกพูดนะคะอ้าปากออกเสียงให้เต็มเสียง ช้าๆชัดๆเนี่ยมันสามารถที่จะช่วย ให้ตัวเองควบคุมการออกเสียงหรือเปล่งเสียงได้อย่างชัดถ้อยชัดคำได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยืดจังหวะ คนที่พูดเร็วก็แก้ได้ด้วยการอ้าปากนะ พอพูดอ้าปากเนี่ย มันหน่วงจังหวะนะ มันยืดเวลาที่เราจะต้องอ้าปากให้ช้าช้าชัดชัด มันก็จะลดสปีดลงโดยอัตโนมัติอันนี้คร่าวๆถ้าเสียงสูงเสียงแหลมกดได้แล้วทำไมเสียงต่ำจะขึ้นไม่ได้ เสียงห้าวเสียงต่ำเสียงที่มันกดลงมามาก พูดอยู่ในลำคอเปิดลมหายใจเปล่งเสียงเปิดทางให้ลมมันออกเหมือนกัน แล้วก็คราวนี้เปลี่ยนสลับข้างคือดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้น เวลาจะพูดตกกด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 ดันขึ้น พื้นฐานเลยคือตั้งแต่การหายใจเลยค่ะ แล้วทีนี้จะหายใจอย่างไรที่เรียกว่าหายใจถูก เปล่งเสียงอย่างไรที่เรียกว่าเปล่งเสียงออกมา จากแหล่งกำเนิดของเสียงที่ถูกต้อง นั่นคือมีแบบฝึกหมดเลยนะคะ พี่ไก่วันธนีเสียงไม่ค่อยมีพลังควรทำอย่างไรคะฝึกเปล่งเสียงค่ะพี่ไก่ หายใจให้ถูกต้องเก็บลมหายใจให้ถูกต้องแล้วก็เปล่งเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ถูกต้องดังนั้นมันต้องย้อนกลับไปข้อแรกหมดเลยว่า หายใจให้ถูกต้องแล้วก็เก็บลมให้ถูกต้องพอมีลมที่เก็บไว้ถูกต้องอะค่ะมันถึงจะใช้ power ออกมาได้ มันถึงจะเล่นกับเสียงได้ กดลงมาก็ได้ยกขึ้นก็ได้ผลักไปข้างหน้าก็ได้ทั้งหมดมาจากลมที่ถูกต้อง คุณรักต้องการเวลาการใช้คำแทนตัวเองใช้อย่างไรจึงจะเหมาะสมคะครูหนิงอันนี้ขึ้นอยู่กับ กาลเทศะในการพูดค่ะ แล้วก็บทบาทที่เรากำลังพูดอยู่นั้น อย่างเช่นคือถ้าเกิดว่าครูหนิงไลฟ์ทั่วๆไป ก็จะไม่แทนตัวเองว่าครูหนิง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไลฟ์ของการสอนพูด อยู่ในบทบาทของการสอนนะ ของการโค้ชนะคะ ของการให้ความรู้นะคะ การแทนตัวว่าครูหนิงก็เป็นเรื่องที่เหมาะกับกาลเทศะ กับเนื้อหา กับคอนเทนต์ที่ไลฟ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไลฟ์ทั่วๆไป คุยกันสัพเพเหระ หรือว่าคุยข่าวก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเป็นรายการสนทนาก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปอยู่บนเวทีใหญ่ไหม คุณกำลังไปดำเนินการเสวนาอยู่ บนเวทีที่เป็นทางการไหม แต่มานั่งคุยอย่างเงี้ยมันหนิงได้ เป็นกันเองได้ แต่พอยกระดับขึ้นเป็นงานที่เป็นทางการ งานที่เป็นพิธีการ สิ่งที่ต้องระมัดระวังการสื่อสาร ให้ สุขุมคัมภีรภาพ ให้ดูน่าเชื่อถือ หรือว่าเป็นงานแห่งเกียรติยศ งานที่ยิ่งใหญ่ อย่างนี้ ผู้ชายก็ผม ผู้หญิงก็ดิฉันเนี่ย คือมาตรฐานที่สุดนะคะ ขอเติมให้คุณฮงที่บอกว่านอกเหนือจากที่ครูหนิงเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของการ เก็บลมหายใจให้ถูกต้อง หายใจให้ถูกต้อง เก็บลมหายใจให้ถูกต้อง แล้วก็เปล่งเสียงออกมาอย่างถูกต้อง แล้วมันสามารถที่จะเล่นกับเสียงได้ นอกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องอารมณ์ในการพูดค่ะ ก็จะทำให้น้ำเสียงน่าฟัง ถ้าเกิดว่าอารมณ์ดี พูดขณะที่อารมณ์ดี พูดเรื่องดีๆ มีจังหวะจะโคน พูดแล้วเราก็อินไปกับเรื่องที่เราพูด มันก็น่าฟัง เพราะเรื่องที่พูดมันน่าฟัง พูดโดยน้ำเสียงที่น่าฟัง ในอารมณ์และบรรยากาศที่ น่าฟัง ดังนั้นทุกครั้งที่จะพูดเนี่ย จง มีสมาธิ รื่นรมนะคะ แล้วก็เอาใจของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในแดนบวก น่าจะพอเข้าใจนะคะว่ามันมีทั้งเรื่องของเทคนิค แล้วก็อีกซีกหนึ่งคือเรื่องของ อารมณ์ ความรู้สึกสองส่วนนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไปด้วยกัน เทคนิคก็ดีด้วย เปล่งเสียงได้ดีมี power รู้จักการใช้เสียง มีคนถามเข้ามาถึงเรื่องคอร์สนะคะ หลักสูตรออนไลน์พัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งในการพูดและการสื่อสาร เพราะฉะนั้น ไม่รู้อะไรมาก่อนเลย เริ่มต้นที่คอร์สนี้ก็ได้ หรือรู้อยู่แล้วแค่ทบทวน แล้วก็เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่าหลักหรือเวิร์กช็อปบางอย่างที่สามารถนำไปฝึกต่อได้ ก็สามารถคอร์สนี้คอร์สเดียวก็ได้ สามารถที่จะสมัครได้นะคะ คอร์สนี้เสาร์ที่กำลังจะถึงนี้ 20 พฤศจิกายนนะคะ คอร์สนี้ราคาเต็มจริงๆคือ 5,999 บาทนะคะ ลดพิเศษ 50% สำหรับ การสอนครั้งแรกของครูหนิง ที่เป็นออนไลน์ ดังนั้นสามารถที่จะจองสิทธิ์ราคาพิเศษอันนี้ได้เลยนะคะ ส่งเข้ามาที่ inbox ของเพจ Facebook นะคะ สายสวรรค์ขยันยิ่งได้เลย